รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเวียดนามถามศัพท์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาเวียดนามง่ายๆ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กับดิฉันเหงียนถิยืองอก สวนสาธารณะเป็นสถานที่ที่ให้ประชาชนใช้พักผ่อนหย่อนใจ หรือเป็นที่ออกกำลังกายและมีความร่มรื่นสำหรับวันนี้พี่รินได้ชวนน้องไหมไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันค่ะ
น้องไหมคะ พร้อมที่จะไปสวนสาธารณะกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ โอ้โห ไม่ได้มานานเนี่ย สวนสาธารณะสวยขึ้นตั้งเยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินเล่นทางนู้นกันไหมคะน้องไหม
ดีเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเดินเล่นกันไหมอยากรู้คำว่าสวนสาธารณะเป็นภาษาเวียดนามค่ะ
ได้เลยค่ะน้องไหมพี่ลินจะบอกให้เอง สวนสาธารณะนะคะ ภาษาเวียดนามใช้คำว่า กงเวียน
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 เก่งมากค่ะ เวียน วอแหวนนะคะ คล้ายๆเสียงวอแหวนในภาษาไทยแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าต้องกัดริมฝีปากนิดนึงค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะ
กงเวียน
กงเวียนเก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินเล่นทางนู้นแล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยดีไหมคะ
ดีค่ะพี่ดิน
ค่ะ ไปกันเลยนะ น้องไหมคะ เดี๋ยวพี่รินเนี่ยจะสอนศัพท์ให้น้องไหมพูดตามแต่ละคำดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
ตรงนี้สวยมากๆเลยเนาะ ทางเดินเนี่ยเขาพูดว่า เวียแฮ
Vỉa hè
เวียแฮ
Vỉa hè
เวียแฮแปลว่าทางเดินค่ะน้องไหม น้องไหมสังเกตไหมคะว่าทางเดินเนี่ยก็จะมีเสาไฟนะคะให้แสงสว่างอำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยของผู้มาใช้บริการด้วยค่ะน้องไหม เสาไฟนะคะภาษาเวียดนามพูดว่าแดนเดือง
แดนเดือง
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 ใช่ค่ะเหมือนเสียงดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นเลยค่ะอีกครั้งนะคะแดนเดืองเก่งมากๆค่ะนอกจากมีเสาไฟที่คอยอำนวยความสะดวกแล้วนะคะยังมีลานจอดรถอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการด้วยค่ะน้องไหมลานจอดรถนะคะภาษาเวียดนามใช้คำว่า
แดนเดือง
bãi đỗ xe
Bãi đỗ xe.
bãi đỗ xe อีกครั้งหนึ่งนะ
Bãi đỗ xe.
bãi đỗ xe เก่งมากๆค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่มีในสวนสาธารณะนะคะนั่นก็คือต้นไม้และก็สนามหญ้าว่าแต่น้องไหมอยากรู้คำไหนก่อนกันคะ
เอาเป็นต้นไม้ก่อนละกันค่ะ
ได้เลยค่ะต้นไม้นะคะภาษาเวียดนามพูดว่าเกย
Cây
เกย
Cây
อีกครั้งหนึ่งนะเกยเก่งมากค่ะแล้วก็คำว่าสนามหญ้าพูดว่า
Cây.
vườn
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 Vườn.
คล้ายๆเสียงวอแหวนในภาษาไทยเลยแต่วอแหวนในภาษาเวียดนามต้องกัดริมฝีปากนะคะ vườn
Vườn.
เก่งมากค่ะเสียงดังฟังชัดแบบนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปดูทางนู้นกันดีกว่าไหมว่ามีคำศัพท์อะไรให้เราได้เรียนรู้กันอีกบ้าง
โอเคค่ะ
ได้เลยปะแถวนี้เนี่ยก็ร่มรื่นแล้วก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะน้องไหม
ใช่ค่ะพี่ดิน เอ๊ะ ตรงนี้มีน้ำพุด้วยค่ะ น้ำพุภาษาเวียดนามต้องพูดยังไงคะ
ช่างเรียนรู้จริงๆเลยนะคะน้ำพุภาษาเวียดนามนะคะใช้คำว่าด่ายฟูเนื้อค่ะ
Đài phun nước.
อีกครั้งหนึ่งนะคะด่ายฟูเนื้อ
Đài phun nước.
แปลว่าน้ำพุนั่นเองค่ะน้องไหมอยากรู้คำไหนอีกไหมคะ
เอาคำว่ามานั่งค่ะ
มานั่งใช่ไหมคะชักจะเมื่อยแล้วใช่ไหม มานั่งนะคะภาษาเวียดนามใช้คำว่าเก๋งี
Ghế nghỉ.
เก๋งี
Ghế nghỉ.
คล้ายๆเสียงกอไก่คำว่าเก๋นะคะคล้ายๆเสียงกอไก่ในภาษาไทยแต่แตกต่างตรงที่ลำคอนะคะจะต้องสั่นนิดนึงเก๋งี
Ghế nghỉ.
เก่งมากค่ะเสียงชัดมากๆเลยเห็นตรงนั้นไหมคะที่จะมีพุ่มไม้ พุ่มไม้ภาษาเวียดนามเนี่ยใช้คำว่า bụi cây
Bụi cây
Bụi cây
Bụi cây
อีกครั้งหนึ่งนะ bụi cây เก่งมากๆค่ะ
Bụi cây.
พูดกันมาเยอะพี่ลินชักหิวน้ำแล้วสิ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันดีไหมคะ
โอเคค่ะไมค์ก็หิวน้ำเหมือนกัน ว่าแต่น้ำภาษาเวียดนามต้องพูดยังไงคะ
น้ำใช่ไหมคะ น้ำดื่มภาษาเวียดนามใช้คำว่า nước uống
Nước uống.
เก่งมากค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะ nước uống
Nước uống.
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำดื่มมาดื่มกันดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
ไปค่ะ
เก่งจริงๆเลยค่ะน้องไหม พูดตามพี่รินได้คล่องแคล่วเชียว เมื่อสักครู่นี้เราได้คำศัพท์มาหลายคำเลยนะคะ เริ่มจากคำนี้ค่ะ กงเวียน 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 แปลว่า สวนสาธารณะ คำว่ากง ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ และคำว่า เวียน ออกเสียงด้วยพยัญชนะวอแหวน กงเวียน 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 แปลว่า สวนสาธารณะ ต่อมาคำว่า เวียแห่ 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 แปลว่า ทางเดิน คำว่า เวีย ออกเสียงด้วยพยัญชนะวอแหวน และคำว่า แห่ ออกเสียงด้วยพยัญชนะหอหีบ เวียแห่ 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 แปลว่า ทางเดิน ต่อมานะคะ คำว่า แดนเดือง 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 แปลว่า เสาไฟ คำว่า แดน ออกเสียงด้วยพยัญชนะดอเด็ก และคำว่า เดือง ออกเสียงด้วยพยัญชนะดอเด็กเหมือนกันค่ะ แดนเดือง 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 แปลว่า เสาไฟ ต่อมานะคะ คำว่า bãi đỗ xe bãi đỗ xe bãi đỗ xe แปลว่า ลานจอดรถ คำว่า bãi ออกเสียงด้วยพยัญชนะบอใบไม้ คำว่า โด ออกเสียงด้วยพยัญชนะดอเด็ก และคำว่า แซ ออกเสียงด้วยพยัญชนะซอโซ่ bãi đỗ xe bãi đỗ xe bãi đỗ xe แปลว่า ลานจอดรถ ต่อมานะคะ คำว่า เกย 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 แปลว่า ต้นไม้ คำว่าเกย ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ เกย Cây Cây แปลว่า ต้นไม้ ต่อมานะคะคำว่า vườn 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 แปลว่า สนามหญ้า คำว่า vườn ออกเสียงด้วยพยัญชนะวอแหวน Vườn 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 แปลว่า สนามหญ้า ต่อมาคำว่า Đài phun nước Đài phun nước Đài phun nước แปลว่า น้ำพุ คำว่า đài ออกเสียงด้วยพยัญชนะดอเด็ก คำว่า phun ออกเสียงด้วยพยัญชนะฟอฟาน คำว่า nước ออกเสียงด้วยพยัญชนะนอหนู อ่านว่า đài phun nước Đài phun nước Đài phun nước แปลว่า น้ำพุ คำต่อมานะคะ คำว่า ghế nghỉ Ghế nghỉ Ghế nghỉ แปลว่า ม้านั่ง คำว่า ghế ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ คำว่า หงี ออกเสียงด้วยพยัญชนะงองู Ghế nghỉ Ghế nghỉ Ghế nghỉ แปลว่า ม้านั่ง คำต่อไปนะคะ คำว่า bụi cây Bụi cây Bụi cây แปลว่า พุ่มไม้ คำว่า bụi ออกเสียงด้วยพยัญชนะบอใบไม้ และคำว่า cây ออกเสียงด้วยพยัญชนะกอไก่ Bụi cây Bụi cây Bụi cây แปลว่า พุ่มไม้ ต่อมานะคะ คำว่า nước uống Nước uống Nước uống แปลว่า น้ำดื่ม คำว่า nước ออกเสียงด้วยพยัญชนะนอหนู และคำว่า uống ออกเสียงด้วยพยัญชนะออ่าง Nước uống Nước uống Nước uống แปลว่า น้ำดื่ม หลังจากที่เราได้เรียนรู้การอ่านออกเสียงไปแล้ว เรามาลองแต่งประโยคง่ายๆกันนะคะ ครั้งนี้เราจะแต่งประโยคกับคำศัพท์ที่สามารถใช้ได้กับคำว่า อยู่ คำว่าอยู่ ภาษาเวียดนามพูดว่า เอ๋อ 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 สำหรับคำศัพท์ที่สามารถใช้ได้กับคำว่า เอ๋อ ก็จะมี กงเวียน ที่แปลว่า สวนสาธารณะ Bãi đỗ xe ที่แปลว่าลานจอดรถ Tôi ở công viên. Tôi ở công viên. Tôi ở công viên แปลว่าฉันอยู่สวนสาธารณะ ต่อไป Tôi ở bãi đỗ xe. Tôi ở bãi đỗ xe. Tôi ở bãi đỗ xe แปลว่าฉันอยู่ลานจอดรถ คำต่อไปคำว่านั่ง คำว่านั่งภาษาเวียดนามพูดว่า ngồi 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 สำหรับคำศัพท์ที่สามารถใช้ได้ก็จะมี vườn ที่แปลว่าสนามหญ้า และ ghế nghỉ ที่แปลว่าม้านั่ง Tôi ngồi trong vườn. Tôi ngồi trong vườn. Tôi ngồi trong vườn แปลว่าฉันนั่งที่สนามหญ้า ต่อไป Tôi ngồi trên ghế nghỉ. Tôi ngồi trên ghế nghỉ. Tôi ngồi trên ghế nghỉ แปลว่าฉันนั่งม้านั่ง เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาษาเวียดนามไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ทาง www.etvthai.tv และหากคุณผู้ชมมีคำถามข้อสงสัย สามารถส่งคำถามมาได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ